เพิ่งจะมีคนแรกนี่แหละที่ใช้เงินจ่ายกับข้าวเยอะ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ Natta ก็ ฮะ ฉัน สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ Natta กะสิมารีวิวอาหารไทยเนาะค่ะ แต่ว่าใจน่ะบ่ได้ตั้งใจว่าสิมารีวิวอาหารไทยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าด้วยความบังเอิญนะคะ แฟนสั่งขาโต๊ะนะคะ พอดีห้องครัวมันห้องแบบน้อยเนาะค่ะเนาะ ห้องบ่กว้าง บัดนี้ก็เลี้ยงน้องหมานำเนาะค่ะเนาะ บ่มีห้องสแปร์สำหรับน้องหมา ก็เลยเลี้ยงน้องหมาไว้ในห้องครัวอยู่หม่องมุมๆ เนาะค่ะเนาะ บัดนี้อยากให้พื้นที่มันกว้าง ก็เลยสั่งแบบโต๊ะนะคะ โต๊ะติดกับผนังห้องครัวเนาะค่ะ แล้วก็สิสั่งโต๊ะสูงมานั่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้พื้นที่หม่องโต๊ะกับข้าวสิเอาออกเนาะค่ะ ให้มันพื้นที่กว้างกว่าเก่าเนาะค่ะ ก็เลยไปรับอยู่แถวแบงเกอร์เนาะค่ะ แต่ความบังเอิญบังเอิญเนาะค่ะ อยู่ใกล้กับร้านเอเชียเนาะค่ะ ร้าน World Foods เนาะค่ะ World Foods ก็เลยเตลิดไปซื้อของเนาะค่ะ แต่ว่าเงิน Natta บ่ทันออกเนาะค่ะ เงินเดือน Natta บ่ทันออก แฟนก็เลยว่า บ่ออกก็สิเป็นหยัง ฉันก็มีเงินซื้อกับข้าวให้เธอกิน <laughs> ประมาณนี้เนาะค่ะ ก็ทุกทีแฟนก็เป็นคนจ่ายกับข้าวล่ะค่ะ แต่ว่า Natta ก็จ่ายซอยเนาะค่ะ แต่ว่าส่วนมากแฟนเป็นคนจ่ายเนาะค่ะเนาะ บัดนี้แฟนก็เลยพาไปซื้อ ด้วยความแฟนใจดีเนาะค่ะเนาะ พา Natta ไปซื้อ ก็เลยนี่เลยจ้ะ ได้มาเนาะค่ะเนาะ นี่เลย อันนี้ปลาทูเนาะค่ะ ปลาทูนึ่งเนาะค่ะเนาะ แพ็คหนึ่งมีอยู่ห้าโตเนาะค่ะเนาะ ปลาทูเนาะค่ะเนาะ รับรองเมนูแซ่บแท้ ปลาทูเนาะจ้ะเนาะ มะรุมเนาะค่ะ ผักอีฮุ่มบ้านเฮาน่ะค่ะ มะรุมเนาะค่ะเนาะ ได้มะรุมมากำหนึ่งเนาะค่ะ เอามาแกงส้มเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็นี่เลยจ้ะ ไปพ้อดอกแคเนาะค่ะ มีอยู่สองแพ็คนี่แหละค่ะ แต่ว่ามันเหี่ยวเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเลือกได้แพ็คนี่แหละดีที่สุด แต่ก็บ่ถึงกับว่าดีที่สุดเลยเนาะค่ะเนาะ ก็ยังโอเคจ้ะ พอได้แกงส้มเนาะจ้ะเนาะ นะ ก็เลยเอามา <laughs> อันนี้ก็เป็นกลิ่นใบเตยเนาะค่ะ หาใบเตยแบบสดบ่ได้ ก็เลยซื้อกลิ่นมันมา เพื่อเฮาได้เฮ็ดอิหยังกินเนาะค่ะเนาะ แล้วก็นี่กะปิ แนะนำเลยจ้ะ กะปิตรานี่ เฮ็ดน้ำพริกกะปิแซ่บๆ จ้ะ เนี่ยกะปิ shrimp paste เนาะค่ะเนาะ แล้วก็นี่เห็ดขอนขาวเนาะค่ะเนาะ ไปพ้อ เอามาแกงจ้ะ สิเอามาแกง เป็นตาแซ่บแท้จ้ะ เบิ่งเห็ดขอน นั่นล่ะจ้ะ บัดนี้ Natta ก็ได้ผักมะระขี้นกเนาะค่ะเนาะ ได้มาห้าหัวเนาะค่ะ มะระขี้นกคึดอยากจ้ะ ก็เลยอันนี้ บัดนี้อันนี้ก็เป็นผักกาดดองเปรี้ยวเนาะค่ะ ใส่พริกเนาะค่ะเนาะ น้ำพริกแกงคั่วกลิ้งค่ะ Natta อยากกินคั่วกลิ้งเนาะค่ะ Natta ก็เลยซื้อน้ำพริกมา เดี๋ยวเฮ็ดมื้อหลังเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นน้ำตาลมะพร้าวเนาะค่ะเนาะ น้ำตาลก้อน น้ำตาลมะพร้าวเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นกุนเชียงเนาะ อุ้ย <laughs> <laughs> อันนี้เป็นกุนเชียงเนาะค่ะ กุนเชียงได้มาแพ็คเดียวจ้ะ อันนี้ก็เป็นแกงไตปลา น้ำพริกแกงไตปลา Natta อยากสิบอกว่าถ้าผู้ใดซื้ออย่าหลงเฮ็ดคือ Natta เด้อจ้ะ Natta ใส่เบิดเลย แล้วเกิดหยังขึ้นเผ็ดค่ะ สุดยอด แพ็คหนึ่งนี่เฮ็ดได้หลายรอบอยู่ดอกจ้ะ แต่ว่า Natta เฮ็ดเนี่ย Natta ใส่เบิดเลย Natta คิดว่ามันสิบ่เผ็ดนะจ๊ะ Natta คิดว่าใส่ห่อหนึ่งเลย เพราะ Natta บ่ฮู้วิธีเนาะค่ะเนาะ ค่อยๆแบ่งเฮ็ดเนาะจ้ะ <laughs> อย่าไปใส่เบิดคือ Natta งวดที่แล้ว Natta ซื้อมา Natta ใส่เบิดเลย สุดยอดโคตรเผ็ดเลยจ้ะ ระวังเด้อจ้ะ ถ้าผู้ใดไปซื้อแล้วก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดคือ Natta เนาะจ้ะเนาะ มะขามเปรี้ยวค่ะ ไว้ถ้าใส่กับข้าวกับน้ำเนาะจ้ะเนาะ บักขาม แล้วก็ผักชะอมค่ะ ได้ผักชะอมมาแค่แพ็คเดียว เพราะว่ามันเบิดอะค่ะ บ่ทันเขาเนาะค่ะ ผักชะอมเหลืออยู่แพ็คเดียว แล้วก็อันนี้ก็เป็นพริกแกง น้ำพริกแกงเผ็ดเนาะค่ะ ไว้มาแกงเนาะค่ะเนาะ ตรากนกวรรณเนาะค่ะ ยังบ่ทันลองเนาะค่ะ แต่ว่าซื้อมาลองเฮ็ดกินเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ส่วนอันนี้ก็เป็นลูกชิ้นหมูเนาะค่ะ ได้ชิ้นหมูมาแพ็คหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มะเขือค่ะ มะเขือเปราะมา คือได้มะเขือเปราะมาจ้ะ ลองมากิน Natta อยากกินมะเขือเปราะแฮงแฮงเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยจัดไป ไปพ้อพอดีจ้ะ ยังๆ เด้อจ้ะ แต่ว่าหน่วยมันอาจสิบ่ค่อยแบบ อันนี้ปานใด แต่ก็พอได้ซื้ออยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าหลายมื้อแล้วก็มันสิช้ำ แต่ว่าก็เริ่มมีเหี่ยวแน่ละจ้ะ Natta ก็เลือกเอาหน่วยบ่ค่อยเหี่ยวปานใดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นพริกแดง พริกแดงสดเนาะค่ะ ซื้อมาหน่อยนึงเพราะว่าเทสโก้เฮาหาซื้อได้นะจ๊ะ ก็เลยอาสดาก็มีจ้ะ พริกแบบเนี้ย ก็เลยซื้อมาแค่นี้พอเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นรสดีหมูค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ผงชูรสเนาะค่ะ อันเก่าใกล้สิเบิดแล้วก็เลยสอยมาใหม่ <laughs> Natta ได้ข้าวเหนียวมาแพ็คนี้ 3 ปอนด์กว่าๆ น่ะค่ะ ข้าวเหนียวเนาะค่ะ Natta ว่าสิซื้อกระสอบใหญ่เนาะค่ะ กระสอบใหญ่มันเบิดเนาะ กระสอบใหญ่รู้สึกว่าบ่มีเนาะจ้ะ หรือว่ามันเบิดก็บ่จักเนาะจ้ะ ข้าวเหนียวนี่มีแต่แบบเนี่ย แพ็คน้อยๆ แบบนี้เนาะค่ะเนาะ Natta ก็เลยจัดไปสามแพ็ค ข้าวเหนียวสามแพ็ค <laughs> นานๆ ทีไปเนาะค่ะ ไปค่ะ ปลานิลค่ะ ได้ปลานิลมาแพ็คหนึ่งเนาะค่ะ ปลานิลแพ็คนี้สี่โตจ้ะ เนี่ย สี่โต ปลานิลแช่แข็งเนาะค่ะ แฟนบอกว่า เธอ ปลาทำไมตัวใหญ่จัง ปลานิลตัวใหญ่ๆ เอาอย่างนี้ไหม เธอคงกินไม่หมดแน่ๆ เลย เธอตัวเล็กๆ เอง ฉันจะตัดให้เธอครึ่งหนึ่งนะ ก่อนแช่ช่องฟรีซ ว่าซั่นนะ <laughs> Natta ก็เลยคิดในใจ เธอรู้จักฉันน้อยไปแล้ว ฉันกินหมดเลยนะเนี่ย ปลาตัวหนึ่งฉันกินหมดนะ ถึงตัวฉันจะเล็กแต่ว่ากระเพาะฉันใหญ่นะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> มันตัวใหญ่ไป แฟนบอกเนาะค่ะเนาะ มันตัวใหญ่ไป เดี๋ยวฉันจะตัดครึ่งให้เธอ ว่าซั่นนะ เธอจะได้กินได้หลายวัน <laughs> แฟนก็เลยว่าฉันไม่ได้หวงนะ ฉันไม่ได้หวง ฉันไม่ได้ประหยัด เพียงแต่ว่าฉันคิดว่ามันตัวใหญ่ไปเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเธอจะกินไม่หมด แล้วจะเสียของ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ นัทก็เลย อ๋อ โอเค ฉันอนุญาตให้เธอหั่นเป็นครึ่งหนึ่ง เป็นชิ้นครึ่งหนึ่งให้ฉันก็ได้ ว่าซั่นนะเนาะจ้ะเนาะ แฟนว่าเพิ่นน่ะบ่หวงบ่ห้ามดอก อยากกินหยังก็กิน เพิ่นว่าอยากซื้อก็ซื้อ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ ทั้งเบิดนี่ก็แฟนคนซื้อให้จ้ะ แฟนพาไปซื้อเนาะค่ะเนาะ ก็เลยก็ขอบคุณแฟนหลายๆเนาะค่ะเนาะ แบบของถูกใจเนาะค่ะ ได้ของถูกใจมามื้อนี้เนาะค่ะเนาะ กับข้าวในร้าน World Foods เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดแบบอยู่ใกล้แถวแบงเกอร์ หรือว่าอยากไปแบงเกอร์เนาะค่ะเนาะ นัทก็สิเขียนพิมพ์ที่อยู่ข้างล่างเนาะค่ะ อยู่มุมสามเหลี่ยมเนาะค่ะ คลิกเข้าไปแล้วก็สิเห็นที่อยู่เนาะค่ะ เนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ ชื่อร้าน World Foods เนาะค่ะเนาะ เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวนัทสิพิมพ์ที่อยู่ข้างล่างให้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ไปตามหาอยู่แบงเกอร์เนาะค่ะ เดี๋ยวเอาไว้นัทไปงวดหน้านัทก็สิพาเบิ่งร้านเนาะค่ะเนาะ สิพาชมร้านให้เบิ่งเนาะค่ะ นัทบ่รู้ว่าเขาอนุญาตให้ถ่ายคลิปบ่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้นัทก็บ่ได้ถ่ายคลิปในร้านเนาะจ้ะเนาะ นัทก็ความบังเอิญเนาะค่ะ แฟนก็อยากรีบซื้อแล้วก็รีบกลับ ก็เลยไปจับๆๆๆ แล้วก็จ่ายตังค์เนาะค่ะ แต่บังเอิญ บังเอิญ <laughs> นัทขำหม่องนี้จ้ะว่า นัทแบบเซอร์ไพรส์เจ้าของร้าน เพิ่นบอกว่า เพิ่งจะมีผู้หญิงไทยคนแรกที่เข้าร้านนี้แล้วจ่ายเงินซื้อกับข้าว ว่าซั่นนะ เพิ่นว่าคนไทยที่ไปซื้อกับข้าวในร้านน่ะ ส่วนมากเขาเจ้าสิซื้อแบบนิดหน่อย จ่ายเงินแบบนิดหน่อยน่ะค่ะ คือว่านัทจ่ายมื้อนี้นัทจ่ายทั้งหมด 76 ปอนด์ 70 พีเนาะค่ะ นัทจ่ายเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยว่า เพิ่งจะมีคนแรกนี่แหละที่ใช้เงินจ่ายกับข้าวเยอะ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ นัทก็ ฮะ ฉันคนแรกแล้วว่าซั่นนะ ก็เลยว่า นัทก็เลยบอกเขาเจ้ากลับไปว่านานๆทีนัทมาเนาะค่ะ แล้วก็แฟนก็เลยบอกเขาว่านัทแบบอาหารที่นัทมักน่ะค่ะ แฟนก็อนุญาตให้นัทซื้อเนาะค่ะเนาะ เพราะว่านานๆทีเฮามาซื้อทีค่ะ นัทอาจสิแบบว่าบ่ได้ไปทุกอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ ทุกวันพุธนะคะ เขาก็สิเอาของมาลงใหม่เนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้ใดที่สนใจอยากไปเนาะค่ะ ร้าน World Foods เนาะค่ะ ก็เช็คเบิ่งในอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะว่าร้านเปิดจักโมงจักโมงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตอนล็อกดาวน์เขาเจ้าบ่ปิดเนาะค่ะ เขาเจ้าเปิดตลอดเนาะค่ะ ก็แวะไปเบิ่งได้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะก็มารีวิวให้เบิ่งแค่นี้ล่ะค่ะ แล้วก็อย่าลืมเนาะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ แล้วก็ว่าคลิปต่อไปนะสิเฮ็ดกับข้าวอิหยังให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ